สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับอยู่กับผม INfinaTi Boss นะครับสำหรับวันนี้ผมอยู่ในเกม Dragon Raja เหมือนเดิมเลยนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมาสอนนะครับเพื่อนๆรีด damage ของอาชีพ Ripper กันนะครับว่ามันต้องกด skill ยังไงนะครับ มันถึงจะสามารถนะครับรีด damage ออกมาได้สูงสุดนะครับ แล้วก็ออกมาได้เยอะๆนะครับ ประมาณนั้นก็คือวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนนะครับนะมันอาจจะออกมาได้ไม่สูงสุดตามที่ผู้เล่นต้องการนะครับ แต่วันนี้ผมก็จะมาสอนเบื้องต้นแล้วกันเอาเป็นว่าเอาเป็นวิธีแล้วกันเนาะประมาณนั้นนะครับ ก็คือผมอาจจะ รีดออกมาได้ไม่สูงสุด หรือว่าอาจจะสอนได้ไม่เต็มที่และนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมใช้เกณฑ์นี้เป็นหลักในการลง PVE นะครับนะไม่ว่าจะเป็นการลงดันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโซโล่อะไรประมาณนี้เนี่ยผมจะใช้เทคนิคนี้ในการลงตลอดนะครับ แล้วอีกอย่างนะครับมันทำเวลาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับนะวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีทำกันนะครับ ก็คืออาชีพ Ripper เนี่ยมันมีบางคนนะครับนะหรือว่า คนที่เล่นอาชีพ Ripper เนี่ยนะครับ เห็นเขาบอกว่านะครับอาชีพ Ripper เนี่ยมันจะด้อยในการโซโล่มากๆเลยนะครับ แต่ผมก็ไม่ฟันธงนะครับว่ามันเป็นอาชีพที่ด้อยในโหมด โซโล่อะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นการลงดัน ผมไม่ฟันธงนะว่ามันเป็นอาชีพที่ลงคนเดียวได้ลำบากอะไรประมาณนี้ผมคิดว่านะครับคนผู้เล่นที่เล่นตัวของ Ripper เนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจ skill ของมันพอนะครับ หรือว่าเลี้ยงตัวของพลังจิตเนี่ยไม่เพียงพอนะครับ มันก็เลยทำให้ตัวของอาชีพ Ripper เล่นกันเนี่ยนะครับ มันไม่สามารถรีด damage ออกมาได้สูงสุดนะประมาณนั้นก็คือมันอาจจะเจอปัญหานี้นะครับ ก็คือมันต้องลงไปเป็นเพื่อนนะครับ หรือว่าเอาใครก็ได้ไปสักคนนึงอะไรประมาณนี้ในปาร์ตี้นะครับ ก็คือถ้าเกิดลงดันอะไรประมาณนี้ระดับ 5 เนี่ย Ripper มันก็ไหวครับคนเดียวชิวๆเลยนะครับ อีกอย่างนะ mobility มันสูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบอสประเภทไหนเนี่ยมันหลุดออกมาได้หมดเลยนะครับ มันแตกต่างจาก Soul Dancer มากนะครับ เพราะว่า Soul Dancer เนี่ยมันเป็นอาชีพที่โจมตีนะครับ มันเป็นอาชีพที่ตีระยะไกลแต่ขาตายนะครับนะมันไม่มี skill หนีนะประมาณนั้นก็คือมันอาจจะเล่นยากเนาะ นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูตัวของสายเลือดก่อนเลยนะครับ ว่าสายเลือดแบบไหนนะครับที่ผมจัดแล้วมันรีด damage ได้ออกมาได้สูงสุดมากเรื่องที่ผมได้ ทำคลิปไปในอาทิตย์นั้นนะครับ ในวันนั้นเนี่ยผมได้ทำวิธีนะครับในการเลี้ยงพลังจิตใช่ไหมต้องทำยังไงให้มันหมดช้าใช่ไหมครับก็คือผมยังใช้เซตนี้อยู่เพราะว่าเซตนี้เนี่ยมันค่อนข้างโหดเลยนะครับ แล้วนะครับมันมีอีกเซตหนึ่ง นะครับก็คือเซตนี้นะครับ ไอ้ skill C ตัวนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่าไอ้ skill ตัวนี้เนี่ยหลายคนอาจจะยังเข้าใจผิดอยู่นะครับในการใช้ในโหมด PVE นะครับก็คือผมแนะนำอย่างนี้เลยนะครับเท่าที่ผมไปทดสอบแล้วก็เท่าที่ผมสังเกตมาแล้วก็ทดสอบเองมานะครับผมคิดว่าไอตัวของการเพิ่มนะครับการเพิ่มพลังแมวปีศาจเนี่ยไอตัวนี้เนี่ยมันไม่คุ้มในโหมด PVE เอามากๆเลยนะครับเพราะอะไรหนึ่งก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นแหละนะครับ damage M นะครับที่แนบนะครับมันเพิ่ม 45% ก็จริงนะครับแล้วก็อีก 50% ที่ว่ามันมีอัตรานะครับเก็บตัวของแก่นปีศาจได้2อันนี้มันดีก็จริงนะครับแต่เพื่อนๆลองมาดู skill นี้ครับไอ้ skill นี้ก็อย่างที่บอกนั่นแหละนะครับมันบอกว่านะครับ 20% ความเสียหายนะครับซ้อนทับกัน3ครั้งนาน5วิ3ครั้งก็ประมาณ 60% 5 วินาที นะครับมันไม่ใช่น้อยๆนะครับ damage ของ skill นี้นะครับในโหมด PVE ไอเนี้ยนะมันจำเป็นมากนะครับถามว่าอันนี้ใช้งานได้ไหมมันก็คือมันเก็บตัวของแก่นปีศาจได้2ก็จริงนะครับแต่เพื่อนๆลองคิดดูนะครับนะตัวของทำลายเนี่ย damage มันเท่าเดิมนะครับมันไม่เพิ่มแล้วมันก็ไม่อะไรเลยนะครับก็คือมันยังเท่าเดิมถ้าเกิดเพื่อนๆลองใช้อันนี้เนี่ยจะได้ damage เพิ่มขึ้น 60% ถ้าเกิดใช้อันนี้ในโหมด PVE เนี่ย ผมมองว่ามันไม่คุ้มนะครับถึงมันจะใช้ตัวของจู่โจมโลกาวินาศได้เร็วแต่ damage มันเท่าเดิมนะครับมันไม่ขึ้นสูงเหมือนกับอันนี้นะครับเอาไปใช้ไอ้ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูวันนี้เลยนะครับระหว่าง2อันนี้กับอันนี้เนี่ยนะครับว่าอันไหนเนี่ยมันจะทำเวลาในการฆ่าตัวของ monster ได้เร็วกว่ากันนะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทดสอบให้ดูนะครับ โอเคนะครับสำหรับสายเลือดนะครับผมจะใช้เป็นเซตนี้เลยนะครับนะเซตนี้เลยเกินการโหลดนะครับ การดูดกลืนนะครับทำลายต่อเนื่องแล้วก็แทงโก้แมปีศาจนะครับเอาเป็นตัวนี้ไปนะครับงั้นก็พอจะเข้าใจกับสายเลือดแล้วนะครับก็มาดูวิธีการรีด damage กันนะครับเดี๋ยวผมจะสอนนะครับวิธีรีด damage กันนะครับว่ามันต้องรีดยังไงนะครับก็อย่างที่ผมบอกไว้แหละในคลิปนั้นก็เป็นการ combo ไปด้วยนะครับก็คือตอนแรกก็ให้เปิดตัวของโซ่ฝันร้ายก่อนแล้วก็ตามด้วยลมหายใจทำลายนะครับพอลมหายใจทำลายเสร็จปุ๊บเนี่ยให้ทำการกด skill ที่4 skill 3นะครับเอาเฮ้ยทำไมมันช้าจังวะ skill ที่3นะครับแล้วก็ skill ที่1นะครับ พอเป็นแบบนี้นะครับ skill มัน cooldown อยู่แล้วก็กลับไปนะครับรอ5วินะครับตี damage ของอันนี้ไปก่อนนะครับแล้วกลับมาที่นี้ skill ที่1มันจะลด skill ที่1มันจะไม่ติด cooldown นะครับเห็นไหม เนี่ย มันไม่ติด cooldown นะครับเก็บ stack ได้ประมาณ8 stack นะครับนะ8 stack เลยนะก็คือมันเยอะมากนะครับแล้วประเด็นคือเรามีความเสียหายของ skill ทำลายด้วยนะครับเพิ่มขึ้น 60% นะครับมันค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็คือเราจะใช้ไอ้เกณฑ์ตัวนี้แหละนะครับในการเพิ่มตัวของพลังโจมตีกันเดี๋ยวผมจะสอน combo ให้ดูนะครับเดี๋ยวเข้าไปในดันโอเคนะครับตอนนี้ผมเข้ามาในดันตัวของทวยเทพแล้วนะครับไอ้ monster หน้าดันนี่แหละมันตียากสุดแล้วนะครับนะก็คือ combo เนี่ยนะครับก็อย่างที่ผมได้พูดไปในคลิปนั้นแหละนะครับมันยังเป็นแบบเดิมนะครับกดโซ่ฝันร้ายก่อนนะครับลมหายใจทำลายนะครับแล้วก็ตัวของค้อนพิฆาตค้อนพิฆาตเสร็จปุ๊บก็จะเป็นตัวของทิ้งร่างเงานะครับทิ้งร่างเงาเสร็จปุ๊บก็จะเป็น skill ทำลายนะครับแล้วก็เก็บ stack ให้ครบแล้วก็จู่โจมโลกาวินาศนะครับมันมีประมาณนี้จริงๆแต่วันนี้เนี่ยผมก็จะมาเรียบเรียงวิธีกดกันนะครับว่ามันต้องกด skill พวกนี้เนี่ยตอนไหนแล้วมันรีด damage ออกมาได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับตรงนี้ให้ดูนะครับว่ามัน combo ยังไงนะครับนะ ก่อนอื่นเลยนะครับให้เรากดตัวของ ฝันร้ายโซ่ฝันร้ายนะครับแล้วก็ตามด้วยลมหายใจทำลายนะครับลมหายใจทำลายเสร็จปุ๊บแล้วก็ skill ที่4นะครับ skill ที่4 skill 3ครับปึ๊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 บน่ะมันติด cooldown แล้วนะครับเราก็ตีไปเรื่อยจนกว่าพลังจิตเราจะหมดนะครับเนี่ยไปเรื่อยครับไปเรื่อย เมื่อกี้เราเก็บตัวของ ตัวโลกาวินาศได้แล้วนะครับนะเห็นไหม เนี่ยตีไปเรื่อยครับผมเนี่ย นี่คือหมดแล้วนะครับเราก็กลับมาที่หน้านี้นะครับ พอมันหมดแล้วใช่ไหมครับก็คืออันนี้ยังเป็น combo แบบเดิมอยู่ที่ผมสอนไปนะครับแล้วก็กด skill หนึ่งอย่างนี้เห็นนะ เนี่ยมันจะรีด damage ได้เร็วมากๆนะครับ ถึงมันจะเก็บตัวของค้อนพิฆาตไม่ใช่สิถึงมันจะเก็บตัวของ skill ไอเนี่ย ไม่ได้นะครับแต่ยังไงมันก็ยังโหดอยู่ดีนะครับ damage ที่มันได้ออกมาเนี่ยมันก็ยังแรงนะครับแรงมากๆเลยนะครับคราวนี้เนี่ยก็คือถ้าเกิดสมมุติว่า2 skill นี้เนี่ยมัน cooldown อยู่นะครับผมจะเปลี่ยนกลับไปเป็นอีกานะครับพอเปลี่ยนกลับไปเป็นอีกาใช่ไหมครับ รอแมวมาแล้วก็กด skill หนึ่งนี้เลยรัวๆเลยนะครับ รัวๆเลยอย่างนี้ไปเรื่อยครับนะเห็นไหม ไอ้ skill 2 skill นี้มันก็ยังติด cooldown อยู่นะครับแล้วประเด็นคือพลังจิตเราก็ยังเต็มหลอดอยู่ เห็นไหมนะครับก็คือเวลาเรากด skill ทำลายตอนมันติดสถานะแมวอะไรนะแทงโก้แมวปีศาจนะครับพลังจิตของเรามันจะไม่ลดนะครับพอมันไม่ลดเนี่ยเราก็จะกด skill ได้รัวๆนะครับ skill ที่1เนี่ย นะครับพอเรากด skill 1ได้รัวๆนะครับ damage ที่ออกมามันก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วอย่างเนี่ยสายเลือดที่มันสายเลือดเนี่ยที่ผมแนะนำไปอ่ะมันบอกว่าทำลายต่อเนื่องเนี่ย 20% 3 ซ้อนทับกัน3ครั้งนาน5วิเนี่ยนะครับนะก็คือตี60ประมาณ 60% เนี่ยประมาณ3วิ4วิได้เลยนะครับก็คือดอกหนึ่งเป็นล้านเลยนะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นคลิปเมื่อกี้
จะมาลองกี้นั่นแหละนะ
นะครับเดี๋ยวผมจะมาลองอีกครั้งหนึ่งนะครับในการรีด damage นะครับเดี๋ยวหลายคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับก็คือทำเพียงแค่ครั้งเดียวอาจจะไม่เข้าใจนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมก็จะมาทำอีกรอบหนึ่งให้ดูนะครับว่ามันต้อง combo ยังไงบ้างนะครับอีกาเนี่ยไม่ต้องอะไรมากครับกดแค่2 skill พอแล้ว1กับ4นะครับนะ พอต่อมานะครับ skill แมวกด4 3 1นะครับนะก็คือมันต้องกดเรียงกันอย่างนี้อยู่แล้วนะครับประมาณนั้นเดี๋ยวผมจะมาสอนให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับก็แบบเดิมเลยครับโซ่ฝันร้ายยึดไปครับแล้วก็ลมหายใจทำลายครับผมพอลมหายใจทำลายเสร็จแล้วไหมครับ skill ที่4ของแมวครับผมแบบนี้ต่อมาก็จะเป็นตัวของ skill ที่3แล้วก็ skill 1ยาวๆเลยนะครับปึ๊บอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ครับผมเก็บไปเก็บ stack ไปจนเต็มหลอดนะครับ เต็มหลอดเสร็จปุ๊บผมจะเปลี่ยนกลับไปเป็นอีกานะครับนะ ถามว่าทำไมต้องเปลี่ยนไปเป็นอีกาครับผมจะเอาสถานะแทงโก้แมวปีศาจมาทำอย่างนี้ครับผม เนี่ยเห็นนะ เห็นนะเนี่ย damage มันเร็วมากๆครับผมแป๊บเดียวไอ้ตรงนี้จะตายแล้วนะครับ ไม่อีกทีนึง อีกทีนึงนะครับแล้วก็กดกลับไปครับที่อีกาอีกรอบนึงนะครับนะรอ skill แมวมานะครับ นะแล้วอีกทีนึงครับผมเนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยไม่อ่ะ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 นะครับไม่อ่ะมันดีเว้ยเป็นไงโคตรมันเลยนะครับไม่อ่ะอีกทีนึงอีกทีนึงนะครับตายไหม เป็นไง เรียบร้อยครับ ประมาณ 1 นาทีได้นะครับกองนี้ก็คือ ไอระดับตรงนี้เนี่ยนะครับไอ monster หน้าดันตรงนี้เนี่ยผมใช้ตัวของทวยเทพนะครับนะด่านก็เป็นด่านทวยเทพแหละทวยเทพเลเวล5เอ้ยไม่ใช่เลเวล4นะครับเลเวล4นะทวยเทพเลเวล4ดูหัวใจได้นะครับหัวใจมี4ดาวนะครับทวยเทพเลเวล4นะครับมันก็ monster หน้าดันมันค่อนข้างที่จะเลือดเยอะนะครับนะก็ตีประมาณเท่าไหร่วะ ประมาณเกือบ1นาทีได้นะครับประมาณนั้นก็คืออย่างที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้นั่นแหละนะครับ damage ที่มันรีดออกมาได้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับนะก็คือถามว่าทำไมพลังจิตเต็มแท้ๆทำไมผมถึงเปลี่ยนมาเป็นอีกาแล้วก็กลับมาเป็นแมวนะครับเพราะว่าผมจะเอาสถานะไอ้ตัวนี้มานะครับนี่เลย เอาไม่ใช่พลังวาจานี่สถานะแมวแทงโก้แมวปีศาจนะครับเพราะอะไรไอ้แทงโก้แมวปีศาจเนี่ยนะครับเนี่ยมันจะได้ตัวของอันนี้มานะครับเนี่ยเห็นนะไอ้ skill เนี่ยมันจะกดได้รัวๆครับนะก็คือ damage ที่มันให้มาหรือว่า damage ที่ออกมาเนี่ยมันเยอะมากๆนะครับนะถ้าสมมติว่าไอ้2 skill นี้เนี่ยมัน cooldown อยู่นะครับถ้า2 skill นี้มัน cooldown อยู่เนี่ยไอ้ skill ตัวนี้เนี่ยมันจะทำ damage ได้ต่อเนื่องมากๆนะครับนะ เนาะประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับว่าไอ้เซตนั้นน่ะกับเซตนี้นะครับว่าเวลาไหนมันจะเร็วกันนะครับ โอเคครับก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นไปเมื่อกี้นั่นแหละนะครับก็เป็นนะครับ2เซตที่ผมได้ทำการทดสอบนะครับว่า สายเลือดเซตไหนนะครับหรือว่า สายเลือดเลเวล C อันไหนเนี่ยนะครับมันรีด damage ได้เร็วกว่ากันนะครับผลปรากฏว่านะครับเท่าที่ผมไปดูมาเนี่ยนะครับก็คือจะเป็นตัวของทำลายนะครับก็คือจะเป็นเลเวล C ก็คือตัวนี้นะครับเลือดตัวนี้นะครับทำลายเนี่ยไอตัวนี้เนี่ยจะทำ damage ได้เร็วกว่าตัวของ อันนี้นะครับนะจะทำ damage ได้เร็วกว่าตัวของการเพิ่มพลังแมวปีศาจนะครับก็คือจะทำ damage ได้เร็วกว่านี้นะครับนะถามว่าทำไมมันถึงเร็วกว่านะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ย ถ้าเกิดยิ่งเรายิ่งตีเนี่ยนะครับมันก็จะยิ่งได้ความเสียหายใช่ไหมครับอันนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดเรายิ่งตีเนี่ยเราก็ยิ่งได้แก่นปีศาจได้เร็วมากขึ้นนะครับก็คือมันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับนะประมาณนั้นเนาะก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับว่าจะเลือกใช้นะครับตัวของสายเลือดเซตไหนถึงจะดีที่สุดนะครับนะก็อย่างที่ผมได้แนะนำไปนั่นแหละนะครับในคลิปก่อนๆนี้นะครับว่าวิธีนะครับวิธีเลี้ยงพลังจิตเลี้ยงยังไงอะไรยังไงนะครับผมก็ได้ทำไปแล้วนะครับนะก็คลิปนี้ก็จะเป็นวิธีรีด damage ผมก็ได้ทำให้ดูแล้วนะครับก็เลือกกันเลยนะครับว่าจะใช้วิธีไหนกันในการรีด damage นะครับ นะครับก็คืออาชีพ Ripper เนี่ยมันไม่ใช่อาชีพที่ไม่เก่งโซโล่หรอกนะครับก็คือมันเก่งนะครับแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับผู้เล่นด้วยนะครับว่าจะเข้าใจความสามารถของ Ripper ได้ดีไหมหรือว่ายัง ไม่เข้าใจตัวของความสามารถของ Ripper อะไรยังไงนะครับก็ลองไปศึกษาดูนะครับมันเก่งกว่าที่เพื่อนๆคิดไว้ซะอีกนะครับสำหรับอาชีพนี้ในการลงโซโล่เนี่ยทั้ง Mobility นะครับทั้ง damage ที่จัดจ้านจาก skill นะครับก็คือมันแรงมากๆนะครับไม่จำเป็นต้องให้ใครมาค้ำให้ในโหมด PVE นะครับถ้าเกิด PVP เนี่ย ต้องให้คนมาค้ำนะครับไม่งั้นก็ชิบหายได้เหมือนกันนะครับประมาณนั้นนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละนะครับก็ถ้าเกิดชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ครับกดติดตามเพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็อาจจะลงคลิปช้าๆหน่อยนะครับอาจจะลงห่างๆหน่อยเพราะว่าช่วงนี้ครับติดงานนะครับงานค่อนข้างเยอะเลยนะครับนะก็ไม่มีเวลามาทำคลิปให้ดูนะครับก็จะมีตัวของประมาณวันพุธวันเสาร์วันอาทิตย์นั่นแหละนะครับก็อย่างที่ผมลงไปนะครับโอเคครับถ้างั้นก็คลิปนี้นะครับก็ขอบคุณที่รับชมกันนะครับถ้าเกิด มันไม่ถูกใจนะครับคนดูท่านใดนะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะถ้าเกิดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดเทคนิคของใครนะครับที่ดีกว่าของผมเนี่ยก็เอามาพิมพ์บอกได้นะครับผมจะไปทดสอบแล้วก็เอามาบอกอีกต่ออีกทีนึงนะครับประมาณนั้นนะครับผมคอมเมนต์ในสุภาพด้วยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า